สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมสวนมะลินะคะ ที่จังหวัดพิจิตรเนาะวันนี้เราอยู่พร้อมกับเจ้าของสวนเลยค่ะ ที่นำโสมแดงชีวภาพของเรามาใช้กับดอกมะลินะคะ มารู้จักกับพี่เขาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็วันนี้มาเยี่ยมถึงสวนนะคะ ก็อยากจะมาสอบถามว่าที่ได้ใช้ควิกเนาะกับอะมิโนนะคะกับกับมะลินะคะ คุณหมีปลูกมะลิทั้งหมดเนี่ยค่ะเนื้อที่เท่าไหร่กี่ไร่คะ
แปดไร่ครับประมาณแปดไร่
ประมาณแปดไร่นะคะ
ครับ
แล้วหนที่แล้วเนาะที่บอกมาฉีดฝั่งโน้น
ครับ
นะคะ ครั้งก่อนนะที่เรามาเยี่ยมกัน
ใช่
เห็นว่าก่อนก่อนหน้านี้ได้เท่าไหร่นะคะ ฝั่งโน้นกี่ไร่
ฝั่งนู้นประมาณสองไร่ครับ
สองไร่เนื้อที่สองไร่
ครับ ก็ก่อนที่จะใช้อ่ะทำสูงสุดเลยสองไร่ได้ประมาณสามสิบโล
สามสิบโล
ครับ
ค่ะ
แต่พอใช้ปุ๊บผมได้ห้าสิบโล
พอใช้ได้ห้าสิบโลนะคะก่อนใช้ได้แค่สามสิบเอง
ครับ เหลือ แล้วก็เก็บไม่เสร็จเหลืออีกสิบร่องไม่ได้เก็บครับ
ยังเหลือตั้งสิบล่องค่ะ แสดงว่าก็ต้องเสียรายเงินตรงนั้นไปด้วยใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้เก็บเพราะอะไรคะ
ก็คนเก็บมันน้อยแล้วก็เก็บไม่ทันเวลา
เก็บไม่ทันนะคะแสดงว่ามันดกมากใช่ไหม
ครับ ครับ
ค่ะ ก็เนาะแล้วฝากอะไรถึงกับเกษตรกรแล้วหน่อยค่ะ ว่าชีวภาพช่วยเราได้ยังไงมั่ง ความประทับใจกับโสมแดงเรา
ปลอดภัย ความประทับใจก็ปลอดภัย แล้วก็มีผลผลิตตลอด ไม่เสียเงินซื้อหลายๆอย่าง
อืมประหยัดประหยัดอะไรได้มั่ง
ใช่ถ้าใช่ ถ้าซื้อฮอร์โมนอย่างอื่นก็ต้อง